FIFO ก็คือมึงกินอะไรเข้าไปก่อน มึงก็จะขี้อันนั้นออกมาก่อนเว้ย ส่วน LIFO อ่ะมึงกินอะไรเข้าไปแล้วมึงก็อ้วกออกมาเว้ย ดังนั้น FIFO เขาก็เลยเรียกว่าเข้าก่อนออกก่อน LIFO ก็คือเข้าทีหลังออกก่อนออกทางปากมึงอะ
ดังนั้นพวก FIFO เขาจะนิยมใช้กับสินค้าที่มันมีวันหมดอายุได้ อย่างเช่นพวกอาหารสด หรือพวกขนมในห้างอะไรพวกเนี้ยที่มันมีวันหมดอายุเนาะเขาก็จะต้องทยอยเอาของเก่าขายออกไปก่อน หรือบางทีก็อาจจะเป็นพวกสินค้าที่มันตกรุ่นได้ อย่างเช่นพวก iPhone พวกไอ้มือถืออะไรพวกเนี้ยที่เดี๋ยวมันจะต้องมีรุ่นใหม่เข้ามา เราก็ต้องเอาของเก่าขายไปให้หมดก่อนเป็นล็อตๆๆๆไปนะแต่ถ้าเป็น LIFO เนี่ย ขายของใหม่เอาไปก่อน งงใช่ไหมว่าขายของใหม่เอาไปก่อนมันเอาอะไรไปขายว่าสินค้าประเภทไหนวะมันเป็นพวกเหล้าเบียร์ถ้าสมมุติว่าเราจะรีบขายใช่ไหมเราเอาของใหม่ขายก็จะเป็นของที่เราสามารถซื้อได้ตามเซเว่นเลยรสชาติมันก็พอกึ่มๆพอไปได้แต่ของเก่าอ่ะเก็บไว้ทำไม เก็บไว้หมักให้มันกลายเป็นของพรีเมียมเว้ย นี่แหละมันถึงเอาไปใช้กับ LIFO ได้และ LIFO ไม่ใช่ว่าทุกธุรกิจสามารถใช้ได้นะจะต้องเป็นธุรกิจเฉพาะเท่านั้น เพราะว่าถ้าเป็นธุรกิจทั่วไปอ่ะเวลามันเอาไปใช้อ่ะมันจะเอาไปถ้าสมมติมันใช้ได้นะมันจะแอบลักลอบใช้ LIFO เว้ยเพื่อเอาไปลดหย่อนภาษีเพราะว่าต้นทุนของเก่าอ่ะ มันจะถูกกว่าต้นทุนของใหม่ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยถ้าเราใช้หลักของ LIFO อ่ะมันจะทำให้เราเอาต้นทุนของใหม่อ่ะที่มันแพงๆอ่ะมาใช้ทำให้ค่าใช้จ่ายอ่ะมันดูสูงพอค่าใช้จ่ายดูสูงปุ๊บมันก็จะทำให้กำไรเราอ่ะมันดูน้อยพอกำไรดูน้อยปุ๊บไปลดหย่อนภาษี ก็เสียภาษีน้อยเขาก็เลยไม่ให้ใช้เขาก็เลยให้ใช้เฉพาะธุรกิจบางประเภทเท่านั้น